สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเข้าวัดและไหว้พระทำบุญที่วัดยางขามเฒ่า ตำบลหนองเรือ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์กันครับ และที่แห่งนี้เขาว่ากันว่ายังมีโบสถ์วิหารที่มีอายุมากกว่า 100 ปีอยู่ที่นี่ด้วยครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปดูและสัมผัสกันครับ และที่สำคัญวันนี้ ผมจะพาคุณผู้ชมไปรับรู้ถึงความหมายและความสำคัญที่มีอานิสงส์ของการถวายสังฆทานกันครับ การถวายสังฆทานหนึ่งครั้งในชีวิต หากถวายด้วยจิตที่บริสุทธิ์และมีศรัทธาแท้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่า ผลของสังฆทานนี้จะดลบันดาลให้แก่บุคคลผู้ถวาย เกิดไปทุกชาติ ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจเป็นไม่มี ในแดนใดที่เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบากขัดสน คนที่ถวายสังฆทานแล้วนั้นจะไม่ไปเกิดที่นั่น สังฆทาน เป็นศัพท์ในพระสูตร เป็นชื่อเรียกการถวายทานแก่พระสงฆ์อย่างหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่ามีอานิสงส์มาก ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในทักขิณาวิภังคสูตรว่า การถวายสังฆทานแก่คณะพระสงฆ์มีอานิสงส์มากกว่าการถวายทานที่เฉพาะเจาะจงแก่พระพุทธเจ้า แม้ยังทรงพระชนชีพอยู่ก็ตาม การถวายสังฆทานหมายถึง การถวายสิ่งของจตุปัจจัย วัตถุที่เป็นประโยชน์ แก่หมู่พระสงฆ์โดยไม่เลือกระบุว่าจะถวายเฉพาะเจาะจงแก่พระสงฆ์เพียงรูปใดรูปหนึ่ง กล่าวคือ ถวายเข้าเป็นสิทธิกองกลาง แก่คณะสงฆ์ภายในวัด เพื่อคณะสงฆ์เหล่านั้นจะจัดแบ่งปันแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง ที่มีความต้องการและมีความจำเป็น เพื่อที่จะใช้สิ่งของเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ต่อไป มีข้อควรพิจารณาประการหนึ่งว่า ในพระวินัยถือว่า ภิกษุสงฆ์สี่รูปขึ้นไป นับเป็นองค์สงฆ์ แต่เมื่อพิจารณา จากเจตนาของพระพุทธเจ้า ในทักขิณาวิภังคสูตรแล้ว หากแม้จะเป็นพระภิกษุถึงสี่รูป แต่เป็นพระที่ผู้ถวายเจาะจงระบุตัวมา ก็นับว่าหาเป็นสังฆทานไม่ คงนับเป็น ปฏิปุคลิกทาน คือทานที่ระบุตัวพระภิกษุผู้รับถวายทานนั่นเอง มูลเหตุที่ทำให้พุทธศาสนิกชน นิยมทำบุญด้วยการถวายสังฆทานมาจาก ทักขิณาวิภังคสูตรในพระไตรปิฎกซึ่งมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสังฆทานว่า ในสมัยที่พระพุทธเจ้าทรงพระชนชีพอยู่ ครั้งนั้นทรงประทับอยู่ณวัดนิโคธารามกรุงกบิลพัส พระนางมหาประชาบดีโคตมี พระมาตุจฉาของพระพุทธเจ้า ได้เกิดศรัทธาแรงกล้า ทรงทอจีวรด้วยพระองค์เอง เพื่อนำมาถวายแก่พระพุทธเจ้า แต่พระพุทธองค์ได้ทรงปฏิเสธไป ที่จะรับถวายผ้าจีวรดังกล่าวนั้น โดยได้ตรัสให้ พระนางมหาประชาบดีโคตมี นำผ้าดังกล่าวไปถวายแก่กองกลางคณะสงฆ์ เพราะทรงเห็นว่าการถวายผ้า เป็นกองกลางแก่คณะสงฆ์นั้นเป็นสังฆทาน จักได้อานิสงส์มากกว่า แม้จะถวายแก่พระพุทธเจ้าผู้เป็นพระบรมศาสดาเพียงผู้เดียวก็ตาม การถวายให้ ทานแก่พระพุทธเจ้าพระภิกษุ หรือบุคคลทั่วไป ที่เฉพาะเจาะจง ทรงจัดเป็น ปฏิปุคลิกทาน อีกทั้งการถวายเป็นสังฆทานนั้น ย่อมถือว่าเป็นการบูชาพระพุทธองค์ ผู้ทรงเป็นประมุขแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงด้วย การถวายสังฆทานนั้น เข้าใจกันโดยทั่วไปว่า คือการนำถังใส่จตุปัจจัยสีเหลือง นำไปถวายแก่พระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่ง หรือหลายรูปเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว สังฆทานอาจหมายถึง การถวายวัตถุใดๆก็ได้ ที่เป็นประโยชน์แก่คณะสงฆ์โดยส่วนรวม เช่น การถวายกุฏิวิหาร หนังสือ ปากกา จาน หรือแม้กระทั่งไม้กวาด แม้จะกล่าวคำถวาย หรือไม่กล่าวคำถวาย หรือกล่าวคำถวายเป็นอย่างอื่น แต่อาการแห่งการถวาย ทานนั้นๆ เป็นการอุทิศให้แก่พระสงฆ์ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่พระสงฆ์ ก็จัดเป็นสังฆทานได้ การถวายสังฆทานนั้น ปกติแล้ว ก็เป็นทานที่มีบุญกุศลมหาศาลอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าทำให้ถูกต้อง และถูกวิธี ย่อมเกิดอานิสงส์ที่เป็นบุญเป็นเท่าทวีคูณหาประมาณมิได้ครับ ในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับความสำคัญ4อย่างนี้ ที่จะทำให้การถวายสังฆทานมีความประณีตขึ้น และเพิ่มอานิสงส์เป็นเท่าทวีคูณหาประมาณมิได้ มีดังนี้ครับ ข้อที่1ผู้ให้ทานเป็นผู้บริสุทธิ์ ในความหมายนี้ ผู้ให้ทานเป็นผู้ที่บริสุทธิ์นั้นมีความหมายว่า ท่านผู้นั้นเป็นผู้ที่ปฏิบัติดี อยู่ในศีลห้าและศีลแปด อยู่เป็นประจำสม่ำเสมอครับ และยังประกอบด้วยความประพฤติที่ดีงาม มีความสำรวมทางกาย ทางวาจาและทางใจ ที่ดีงามด้วยครับ ข้อที่ 2 วัตถุทานบริสุทธิ์ ก็คือ การจัดหาเครื่องสังฆทานที่เหมาะสม และเป็นประโยชน์ต่อพระสงฆ์ นั่นก็คือ ทรัพย์ที่นำไปถวายต้องบริสุทธิ์ เกิดประโยชน์ในการใช้และหามาได้โดยสุจริตครับ ข้อที่ 3 ให้มีเจตนาที่บริสุทธิ์ ผู้ที่จะถวายเครื่องสังฆทานนี้ ให้ท่านมีจิตใจที่ผ่องใส แน่วแน่ บริสุทธิ์ และเบิกบาน ในอันที่จะนึกถึงประโยชน์ในเครื่องสังฆทานเหล่านั้น ที่จะถวายเพื่อความสุข เพื่อความเจริญ และถวายสิ่งของที่เป็นประโยชน์ และจำเป็นต่อพระสงฆ์ โดยให้ท่านมีจิตใจที่เบิกบาน ทั้งก่อนให้ เวลาให้ และหลังให้ครับ ข้อที่ 4 พระสงฆ์ผู้รับเป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้ปฏิบัติดี ผู้ปฏิบัติชอบ ยิ่งหากผู้รับการถวายสังฆทานที่เป็นพระอริยสงฆ์เจ้า และยิ่งที่เป็นพระอริยสงฆ์เจ้าระดับพระอรหันต์ก็ยิ่งสมบูรณ์แบบ ซึ่งมีอานิสงส์มากมายมหาศาล และยิ่งถ้าพระอรหันต์นั้นออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆแล้ว ยิ่งจะมีอานิสงส์มากมายมหาศาลเป็นเท่าทวีคูณ หาประมาณไม่ได้เลยครับ และนอกจากนี้แล้ว หากท่านต้องการอุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศล ให้แก่ผู้ใดที่ล่วงลับไปแล้วนั้น ผู้ถวายทานก็มักจะบอกชื่อและนามสกุลให้แก่พระสงฆ์ เพื่อที่ท่านจะได้ทำบุญ อุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศล ไปยังผู้ที่บอกชื่อนั้นๆ ให้ได้รับส่วนบุญ ส่วนกุศลได้ด้วยครับ ขอบพระคุณท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านจงเป็นผู้โชคดี มั่งมีเงินทอง มีโชคใหญ่ๆ มีเข้ามาในชีวิตโดยเร็วไวครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขกายสบายใจ มีความสุขตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุครับ